โห สาหร่ายจาบันกินกับข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูนี่โคตรเข้ากันสุดๆเลยอะ
กระสือ ดูดิลอยมาแต่หัวกระสือชัด
กันแซวเพื่อนเพิ่งแรงไปแล้วนะ
ๆแหมก็ขำๆสีสันน่ะ
สีสันอะไร ฉันไม่ตลกด้วยนะ เพิ่งถ้าที่หลังแกมากับแฟนอ่ะไม่ต้องชวนฉัน
มาเด้อ
อ้าวเฮ้ยอย่าลืมเอาตัวไปด้วยลอยไปไหนหน้าเลยเนี่ย
ป้าคะที่สั่งไปอีกจานนึงถ้ายังไม่ทำยกเลิกได้เลยนะคะ
หืมป้า หาเพื่อนฟอกไตเหรอเค็มจัดเลยเนี่ยทำให้ลูกค้ากินได้ไงห่วงบ้างก็ได้นะป้า
แล้วก็คิดเงินเลยก็ได้นะคะ
แล้วนี่คิดเงินไปไหนเนี่ยเพิ่งจะได้กินเอง
พูดไม่คิดอีกแล้วนะกัน
เอ้าก็มันเค็มจริงอ่ะเราก็ต้องบอกให้เขารู้เขาจะได้ปรับปรุงไง
มันมีวิธีพูดที่ดีกว่านี้ เมื่อกี้ไหนจะเรื่องมาเดืออีก นี่เพิ่งจะไม่มีเพื่อนคบแล้วนะ เพื่อนเพิ่งบอกว่าอยู่แถวนี้พอดีอะแล้วก็จะแวะมาหา
เพิ่งได้กินอะไรไหมอ่ะ กลิ่นยาดมลอยมานี่เอง
หมายความว่าไง เห็นหน้าฉันแล้วบอกเหม็นกลิ่นยาดม
ก็กลิ่นคนแก่ไง คนแก่ที่ไม่มีแรงแล้วก็เลยต้องพกยาดม
กัน
แก่แล้วยังไง แกอายุแค่นี้แล้วมันจะตายเหรอ
แหมป้ายังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับแค่นี้ทำมาเป็นโกรธป้าก็ต้องยอมรับความจริงหน่อยไหมว่าป้าแก่จริง
ป้าแตนคะ วันนี้หนูจะทำแกงป่าเดี๋ยวหนูเอาไปให้ที่บ้านนะคะ
ขอบใจมากนะพึ่ง หนูนี่ทั้งน่ารักและนิสัยดีนะ แต่เสียอย่างเดียว ไม่น่าได้แฟนแบบนี้เลย
อ้าวป้าพูดแบบเนี้ยอยากให้ผัวเมียเขา
กัน พอได้แล้ว พูดอะไรก็ไม่รู้
พึ่ง
อ้าวเป้เป็นไงบ้าง
สบายดี พึ่งฉันจะมาบอกว่าฉันกำลังจะแต่งงานแล้วนะเดี๋ยวพิมพ์การ์ดมาให้
จริงปะเนี่ย ฉันดีใจด้วยนะ เป้นี่การแฟนฉันนะส่วนนี่เป้เพื่อนตั้งแต่มัธยม
แต่กันว่า เพื่อนพึ่งนี้น่าคุ้นๆนะ
แล้วครับ หรือว่าเราเคยเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเช็คก่อนนะว่าใช่คนในหมายจับหรือเปล่า
กัน เลิกพูดล้อเล่นได้แล้ว
พึ่งไม่เป็นไรหรอกงั้นไว้เดี๋ยวการ์ดเสร็จเดี๋ยวเป้เอามาให้นะ
ยินดีอีกรอบนะ เลิกทำตัวเป็นคนปากไร้ฟิลเตอร์สักทีได้ไหมกัน
โอ้ยคำพูดแค่นี้ไม่ทำให้ใครตายหรอก ไอ้นาย นายขอดูลายมือหน่อยดิ <laughs> นี่มือแกเป็นผังผืดปะเนี่ยลายมือชุ่ยจัดเลยตอนเด็กครูเขาไม่ได้สอนคัดลายมือหรอ
โอ้โหพี่จับผิดแม้กระทั่งลายมือเลยเหรอ
ก็ดูดิไม่สวยเลยนึกว่าลงยันต์ ไอ้แป้งเป็นไรวะเห็นซึมตั้งแต่เช้าแล้ว
สงสัยน่าจะทะเลาะกับแฟนมาพี่
เฮ้ยก็เลิกกันเลยดิจะทนทำไมอ่ะ แต่ก็สงสารแม่แป้งนะ ทำตัวงี่เง่างอแงอีกแล้ว
รู้เรื่องปัญหาชีวิตเขาหรือไงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยน่ะ
จะเรื่องอะไรอ่ะเรื่องปัญหาผู้หญิงเอาแต่ใจนี่แหละ
แกโอเคไหมอะแป้งขอโทษแทนกันมันด้วยนะ
ไม่เหนื่อยหรอพึ่ง ขอโทษแทนทุกที เวลาการพูดไม่คิดอะ
ทำไมแทงใจดำมาดิถ้าแฟนแกอยู่แถวนี้นะฉันจะแนะนำให้มันมีเมียใหม่เลย อุ๊ย ไอ้นายแกเห็นแผงโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่เปล่าวะสว่างว่าแผงตาเลยวะ
คุณว่าอะไรนะ ผมได้ยินไม่ค่อยชัด
อ๋อผมกำลังปรึกษาไก่นายครับว่าจะติดแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้านช่วงนี้ค่าไฟมันแพงครับ
มาเดือมันน่าจะโกรธแฟนแกมากเลยนะมันมาบ่นกับฉันอยู่
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าจะห้ามความปากเสียของมันยังไงแล้วเนี่ย
แล้วแกเนี่ยก็ทนอยู่กับผู้ชายแบบนี้ได้ยังไงกับแกมันพูดแบบนี้บ้างไหม
เฮ้ยจะเหลือเหรอแต่ว่าฉันก็ชินแล้วแหละแกก็อย่าไปสนใจเลยนะ
เออแล้ววันนี้แกตกลงจะไปกับฉันไหม
ไปไหนกันเหรอ
วันนี้บางนาชวนไปซื้อพวกชุดเครื่องนอนอ่ะมันเพิ่งย้ายคอนโดใหม่
หืม แบบนี้ก็ประหยัดเลยดิไม่ต้องซื้อหมอนใหม่แล้ว ก็แก้มเยอะแบบเนี้ยหนุนแทนหมอนก็ได้นี่ ดูดิเวลาเดินทางไกลอ่ะก็มีหมอนรองคอส่วนตัวด้วยโคตรเท่เลยอ่ะอเนกประสงค์สุดๆ
เรารีบไปกันดีกว่าพึ่งเดี๋ยวซื้อของไม่ทันอ่ะ
เอ้าจะรีบไปไหนอ่ะยังไม่ได้กินอะไรกันเลย หรือว่าของเก่ายังค้างอยู่ยังเอาออกไม่หมดใช่ปะ
กันเองก็รีบแคะออกบ้างนะเหมือนมีอะไรติดฟันอยู่เลยอ่ะ
หืม มีอะไรติดฟันด้วยเหรอ
หมาไง
เฮ้ย
เออ กัน พี่ว่ากลับบ้านไปก่อนดีกว่า บางนารีบไปซื้อของเถอะปะ
เอ้า ผมจำได้ว่าสั่งไปสองกล่องนะ ทำไมมากล่องเดียวอ่ะ
ใช่เหรอครับ ผมขอเช็คแป๊บนึงนะ
นี่น้องไปเอาอาหารแล้วก็ทิ้งสมองไว้ที่ร้านเหรอ
แต่ว่าในรายการอาหารลูกค้าสั่งแค่อย่างเดียวนะครับ
เอ้ยจะมีอย่างเดียวได้ไงแฟนพี่อ่ะสั่งไปสองอย่างก๋วยเตี๋ยวหนึ่งข้าวหนึ่ง
กัน เพิ่งสั่งไป2 ร้านร้านนี้มีแค่ข้าวอะถูกแล้ว ขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจผิดสแกนนะคะ ที่เหลือให้พิเศษนะคะ
ขอบคุณครับ
เข้าใจผิดก็น่าจะพูดขอโทษเขาหน่อยนะ
แค่นี้เอง จะขอโทษทำไม มันไม่ได้ช่วยเขารวยขึ้นหรอก
กัน เพิ่งว่ากันต้องเปลี่ยนความคิดแล้วก็ปรับปรุงคำพูดใหม่นะ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะคงไม่มีใครอยากคุยกับกันเลย
ไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยดิ คุยคนเดียวก็ได้ มีปาก
ฟังกันบ้างสิ คือถ้าเพิ่งเตือนกันไม่ได้อ่ะก็ไม่มีใครเตือนกันได้แล้วนะ
โอ้พึ่งชวนทะเลาะเรื่องคนอื่นทุกทีเลย ไม่คุยด้วยแล้ว เอ้า
เอาแล้วกันจะไปไหนอ่ะ
ไปหาข้าวกินข้างนอก เบื่อแฟนขี้บ่น ไปละ ยาย ขอลายเซ็นหน่อยสิ เอาก็ยายเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่เหรอ ดูทำมือดิ Yo what's up นั่นแน่ ทำหน้าแบบนี้ ตกใจละสิที่รู้ความลับแล้ว
เอาสักฝักไหมล่ะ
นะ ฝักหนึ่งก็ได้ ขายไงอะยาย
ฝักละ10 บาทจ้า
แล้วนี่ยายขายมานานหรือยังอะ
ยายขายมาตั้งแต่สาวๆแล้วล่ะ
<laughs> ถึงว่าทำไมยังเป็นอยู่แบบเนี้ย ขายแค่10 บาท เก็บกำไรไว้รวยชาติหน้าสินะ
อยู่มาจนแก่เฒ่าไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยทำร้ายใคร พ่อหนุ่มปากเสีย ถ้าไม่สั่งสอนซะหน่อย ก็ไม่รู้เวรกรรมหน้าตามเป็นยังไง
นี่ตกลงยายเป็นอะไรกันแน่ เป็นแม่ค้าขายข้าวโพด เป็นแรปเปอร์หรือว่าเป็นครูอะทำมาเป็นสอน
คนปากไว ใช้คำพูดเหยียบย่ำความรู้สึกคนอื่น คนแบบนี้ต้องได้ลิ้มรสความเจ็บปวด ที่ไร้คนรับฟัง ในเมื่อแกไร้หัวใจ ฉันจะสาปให้แกไร้เสียงจนแกสำนึกได้ ว่าคำพูดนั้นมีค่าเพียงใด